มันคือที่สุดเทคโนโลยีของญี่ปุ่น มีความเข้มข้นใส่โดสมากที่สุด ดูดซึมได้ไวถึง 5 เท่า ซึ่งเมจอี้ทีมญี่ปุ่นได้เลือกมาแล้วว่าดีจริง ลูกค้าทานแล้วเห็นผลจริง กลับมาซื้อซ้ำจริงๆ เห็นผลในทุกปัญหาดวงตา ไม่ว่าดวงตาที่เสื่อมจากการทำงานหนักจากวัยที่มากขึ้น เขาไปบูตดวงตาให้กลับมาสดใส มองได้ชัดเจนขึ้น ตัวนี้คือที่สุดอาหารเสริมบำรุงดวงตา เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงประสิทธิภาพ The best จริงๆ ค่ะ เจลลี่ของเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ผลิตโดยอิงงานวิจัยที่เห็นผลได้จริง ซึ่งตัวนี้ขายจริงที่ประเทศญี่ปุ่นและที่สำคัญเขายังการันตีด้วยรางวัลเหรียญทองระดับสากลด้วยนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเห็นผลกับดวงตาจริงๆ เราทดสอบด้วยตัวเราเองและคนรอบข้างมาแล้วค่ะ ว่าปลอดภัยกับร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นทานไปเรื่อยๆ ไม่มีสารตกค้างในร่างกายแน่นอน ไม่ว่าจะวัยเรียน วัยทำงาน หรือผู้สูงอายุทานได้เลยค่ะ เจลลี่ตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดอาหารบำรุงดวงตา ที่ทุกคนต้องทานเพื่อป้องกันการเสื่อมของดวงตา คือทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าดวงตาชุ่มชื่นสดใสสุขภาพดี เป้าหมายสูงสุดของเมจอี้คือต้องการให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีขึ้นสำหรับตัวนี้นะคะ พิมพ์สนใจไว้ได้เลยค่ะ